Toyota Corolla Cross 1.8 GR Sport Safety Premium ปี 2022 เป็นรถเข้าใหม่ที่บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนะครับล้นเหลือมากๆนะครับกับเจ้าตัว Toyota Corolla Cross คันนี้เป็นตัว Hybrid นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลรถปี 22 นะคันนี้คุณได้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือเป็นรถทรงแบบตัว Minor Change นะครับเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะล้อแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับมีกล้องรอบทิศทาง 310 องศา ข้างในครับเป็นเบาะหนังสีดำคลุมโทนด้วยสีดำปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอ touchscreen มีโหมด EV โหมด Drive พร้อมเลยครับ ด้านหลังเนี่ยเปิดสามารถพับเบาะได้นะครับโลโก้ Toyota Corolla Cross ชัดเจนนะครับ แจ้งก่อนว่าคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่เสียค่าจัดค่าโอนดำเนินการภาษีนะครับซื้อเงินสดเนี่ยผมไม่เก็บ VAT นะก็คือว่าราคาไหนคือราคานั้นนะครับทำเรื่องไฟแนนซ์นะครับส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอีกอย่างหนึ่งคือรถมีปัญหาขณะการใช้งานนะครับคุณพี่สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยครับก็คือ 2 ปี 20,000 กิโลเมตรที่สำคัญคือออกรถเนี่ยจบที่0 บาท